นี่ครับ ตัวนี้วันนี้ใหญ่สุดของวันนะครับ น่าจะประมาณ ห้าโลได้ครับ ปลาเทโพครับ สวัสดีครับ อามันสวนครับ ครับก็วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ จะมาเลาะเบ็ด ตามน้ำนะครับแล้วก็เบ็ดราวนะครับ ที่บ้านน้องนะครับ ตอนนี้น้ำก็ลงไปเยอะแล้วครับ ก็ตรงนี้เป็นพื้นถนนคอนกรีตนะครับเหลือสักประมาณ แค่หัวเข่าได้ครับระดับน้ำตอนนี้เนาะบนถนน เดี๋ยวมันแค่หัวเข่าได้นะครับ แล้วก็เป็นทางเข้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็ เพิ่งจะโดนท่วมครั้งแรกครับ เนาะ ก็น้ำไม่ท่วมมา ตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับครั้งล่าสุดที่ท่วมนะครับแล้วก็มาปีนี้เลยก็สิบเอ็ดปีแล้วครับ นะครับงูนนะครับสุดถนนก็จะเป็นแม่น้ำนะครับบ้านน้องก็จะอยู่ อ่าเกือบติดแม่น้ำเลยครับมีบ้านกั้นอีกหนึ่งหลังเนาะ อยู่ใกล้แม่น้ำเลย ครับเดี๋ยวไปลงแม่น้ำกันครับ ครับ เดี๋ยวก็ไปเลาะ เบ็ดตามน้ำก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นครับว่าเบ็ดตามน้ำวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับไปกันครับ ครับมาถึงหมายแล้วครับเบ็ดตามน้ำครับ เมื่อวานมีผลงานไปสองตัวนะครับสวาย ดูซิว่าวันนี้จะ ได้กี่ตัวครับ ก็เหมือนเดิมครับเหยื่อกล้วยครับปลาที่กินเงี้ยเป็นปลาสวายเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมันมันจะมีช่วงฤดูกาลที่เอากุ้งเกี่ยวด้วยนะครับกุ้งเกี่ยวหอยขมเกี่ยวนะครับก็จะได้ปลา ต่างกันออกไปนะครับตามเหยื่อที่เราเกี่ยวเนาะ มันก็จะได้ค่อนข้างจะเป็นตามที่ที่คาดหวังไว้นะครับ อย่างเอาพวกกุ้งเกี่ยวเนี่ยก็จะเป็น พวกปลาม้าเนี่ยครับจะกินเยอะแต่ก็มีปลาอื่นกินด้วยนะครับ แล้วก็หอยขม หอยขมน้องว่าเราเราก็จะเป็นปลาตะโกกนะครับที่กิน ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันก่อนครับว่าเหยื่อกล้วยเราจะทำงานหรือเปล่า
อ่าทำงานแล้วหนึ่งตัวข้างหน้า เจอเลย
จริงดิข้างหน้าเลยนะนะ ครับน้องบอกข้างหน้ามีปลาครับ
ลงเลย
สองโลครับสวายประมาณสองโลได้ นี่ครับหน้ามีปลาครับนี่ เล็กกว่าเดิมหน่อยครับ
แต่อ้วน
โล โลกว่านะครับตัวนี้
โลเนี่ย
เฮ้ยล้วงตีน ตัวมันกำลังเล็กเลยไงกำลังดิ้น
ไม่ล่วงไม่ล่วง สวาย สองตัว สองตัว
เอาครับก็เบ็ดตามน้ำได้ปลาสวายสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราไป เลาะเบ็ดราวกันต่อครับ ไปครับ
แม่เกินไปบ้าง เจนใหม่
ครับก็มาถึงนะครับเบ็ดราวนะครับ ตอนนี้น้องลงมาทั้งหมดมีสี่เส้นนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเช้านี้สี่เส้นจะได้ผลงานกี่ตัว ก็ลงไว้ใกล้ท่าหน้าบ้านนี่นะครับสี่เส้นเนาะเรียงแนวไปเลยครับ ไม่ได้ไปไกลเหมือนรุ่นก่อนแล้วนะครับ มาแล้วครับตัวที่หนึ่ง
เออ
เทโพครับ ลงได้ครับ
ไซส์ที่แข่งนั้นเลย เอาตัวดองไปก่อน ตัวดองตัวดอง
โห น้ำเต็มท้องเลย เทโพครับตัวเล็กครับ น้ำเต็มเลย
แม่
ครับมีข้างในตัวครับ
ใหญ่
โอ้โห โอ้ไหวดีจัง นี่ครับ
สองโลกว่า
สวยๆนะครับตัวนี้ ทั้งว่องป่องนั่นน้ำนะครับ <laughs>
เพราะน้ำแรง
นะครับเส้นแรกก็ได้สามตัวนะครับ เนี่ยเส้นที่สองครับ เสาไปยาวๆครับ น้ำลึกมาก เนี่ยถึงแล้วครับ
เนี่ย นี่เป็น อะไร ตัวนู้นไหม
ครับ เจอแล้วครับ นึกว่าจะฝ่าไปแล้วเส้นนี้ น่าจะมีลูกปลาติดอยู่
ลองลง
<laughs> ลงได้ครับเทโพครับ เอาครับคิดว่าจะมีตัวเดียวครับมาข้างในเจออีกหนึ่งตัวครับ
ใหญ่เลย
อันนี้ตัวนี้ไซส์ค่อนข้างสวยอยู่ครับ
สามโลสามโล ไอ้สามสี่โล
โอ้ใหญ่เลยแหละตัวนี้
เฮ้ยอย่าขาดนะ
ใช้ได้เลยครับ
ขาดนะ
ติดดีเปล่า
ขาดนะ
สับดิ อ๋อท้องมันป่องแล้ว จับได้โอเค
ห้าโล
ใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห เมื่อกี้เห็นในน้ำคิดว่าตัวเล็กนะครับ เอาขึ้นมาใช้ได้เลยครับตัวนี้โอ้โหสี่โลห้าโลเลยครับ
อืม ห้าเลย
แจ๋วเลยครับตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่เลย โอ้ เห็นเงียบๆครับเส้นนี้
โจ๊ะ
มีของดีซ่อนอยู่ โอ้สวยเลยครับตัวนี้ ได้ราคาเลย ตัวนี้ก็ น่าจะสี่ร้อยได้อยู่ครับตัวนี้ เอาครับมาลุ้นเส้นที่สี่ครับ เมื่อกี้เส้นสามก็ได้ปลาหนึ่งตัวนะครับ ไม่ได้กดถ่ายนะครับลืมครับ เส้นแรกได้ปลา
ถ่าย
สามตัวนะครับเส้นที่สองสองตัวแล้วก็เส้นที่สามหนึ่งตัวครับอันนี้เส้นสุดท้ายแล้วครับ มาลุ้นครับว่าจะได้กี่ตัวครับ นะครับ เจอเบ็ดแล้วครับ
ก่อนตึง
หลุดแล้วมั้งน่ะ
มีปลา ตัวใหญ่
นี่
จริง
ตัวใหญ่อีกอะจะใหญ่กว่าตัวนี้อีกหรือ
จริงๆก็ไม่รู้ก็อาจจะใหญ่อะแต่ก็ไม่รู้ใหญ่ขนาดไหน แต่ก็ดึงยืดยืดอะ ยืดยืด
เอาครับ น้องบอกมามีปลาเลยนะครับ โอ้โห มาพร้อมขี้ขยะครับ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน มีมีของขึ้นแล้วเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
นี่ครับ มีครับอันนี้ตัวเล็กครับ ไม่เอาขึ้นมาก่อนเลยนะตัวเล็กอะ
ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
นี่ตัวเล็กนะครับ นี่
ใช่ตัวนี้เหรอ
ครึ่งโลได้ครับตัวนี้
ดีแรงเลย
เพิ่งจะติดใหม่เนี่ยเป็นไปได้มันแรงอยู่ น้ำยังไม่เข้าอ่ะเพิ่งกินเลยเนี่ย เดี๋ยวได้มีเปล่า ถ้าเลิกดึงแล้วก็ใช่แหละ
ดึงยังแรงตัวแค่นี้
มันยังเพิ่งจะกินนะแรงยังดีอยู่ นี่ครับ
โอ้ยเกินไป
เส้นที่สี่ครับ ได้หนึ่งตัวครับ
หมด
ก็ได้หมดเจ็ดตัวครับสี่เส้นครับได้ปลามาหมดเจ็ดตัว ก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ
แล้วก็มีปลาเก่า
แล้วก็มีปลาจากเมื่อวานแล้วก็ตอนตอนคืนครับตอนคืนช่วงเย็นเนี้ยน้องมาเลาะไว้แล้วครับเดี๋ยวไปดูปลารวมในกระชังครับ เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อก่อน ครับนี่ก็มาถึงกระชังแล้วครับ อันนี้ปลารวมที่น้องเราไว้เมื่อวานเนาะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
พอได้ครับ พอสมควรเลยครับวันนี้เนาะ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณสักยี่สิบตัวได้ครับ ก็มีสวายอยู่สองตัวเนาะได้เบ็ดตามน้ำมาที่เหลือก็ เทโพ แล้วก็มีปลาลึงบ้างนะครับส่วนมากจะเป็นเทโพครับ ครับก็ ผลงาน รวมของวันนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปเบ็ดราวเบ็ดตามน้ำวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ